ขอบคุณนะสำหรับเสียงกรี๊ดนะฮะที่เซ็งซ่าเข้ามาตรงนี้นะ เอาล่ะก่อนอื่นนะฮะสวัสดีอย่างเป็นทางการก่อนเลยนะฮะสำหรับคุณลูกค้า ViVo ตรงนี้ในนี้มีใครใช้ ViVo บ้างฮะ เมื่อกี้นะมีคนถามมาแล้วนี่โอ้ใช่เลย เพิ่งซื้อเลยใช่ไหม เขาบอกว่านี่ตัวใหม่ออกมานี่เป็นแบบว่า perfect selfie เมื่อกี้ผมได้ลองข้างหลังเวทีแล้วโอ้โหปัดโธ่จากหน้าเรานะครับที่ต้องบอกเลยว่าสุขภาพแย่มาก พอถ่ายรูปออกมานะฮะเซลฟี่ออกมาสุขภาพดีนะฮะ บอกเลยว่าเป๊ะกว่าคลินิกไหนๆเลยนะฮะถ่ายออกมาปากดำนี่เป็นปากชมพูเลยทันที เป๊ะจริงๆแล้วไม่หลอกไม่ลอยด้วยไหนมีใครเพิ่งซื้อที่จะมาเซลฟี่วันนี้ไหมมีไหม เพิ่งซื้อลองกล้องยัง ลองกล้องยังฮะ ถ่ายผมต้องเซลฟี่นะ เขา perfect นะเซลฟี่อ่ะ งั้นผมขอเซลฟี่ด้วยฮะ บอกลองซิ ดีดิ นี่ดูสีปากนะฮะ หนึ่งสองสาม ชอบที่เราดึงหน้าแข่งกันด้วย สุดยอดไปเลย เอาล่ะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวทางด้านนู้น นี่กำลังซื้อใช่ไหมฮะซื้อเสร็จปั๊บโทรศัพท์มาเซลฟี่ผมเลยนะ ตอนนี้คุณพี่นี่จากอายุเท่าไหร่นะฮะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว ฮะ28จะเหลือ18ทันที ใบหน้าของเรานี่จะใสเต่งตึงเมื่อเราเซลฟี่ออกมานะฮะโดยใช้ ViVo ตัวนี้เอาล่ะ เรามาสนุกกันต่อดีกว่านะฮะอะไรฮะ บอกเลยนะฮะผิวคล้ำอย่างนี้เนี่ย ViVo ถ่ายออกมาใสเหมือนฉีดกูต้าเข้าไปเลยทีเดียว ต้องลองนะฮะเอาล่ะวันนี้นะได้รับหน้าที่มามอบความสุขความสนุกให้กับคุณผู้ชมทุกท่านเพราะฉะนั้นแล้วเพลงต่อไปอยากให้ท่านช่วยกันร้องได้ไหมฮะ ขอบคุณสำหรับเสียงที่ดังกึกก้องมากตรงนี้จนแก้วหูจะแตกนะฮะเอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วไปร้องเพลงด้วยกันเลยจ้า เฮ้เฮ้เฮ้ พูดข้างๆนะฮะเต้นไปได้นะครับร้องตามผมได้นะพูดข้างๆ บีบเข้าไป บีบลงไปแล้วบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ เธอขอโทษเรื่องวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉัน ให้ยกโทษให้เธอได้ไหม โอ้ น่าเห็นใจ เธอที่น่าเศร้าเล่าเรื่องของฉันเองเห็นใจ แต่เธอ เธอยังเป็นสุขแต่ถ้าเธอยังมีเขาเธอจะ มาหาฉันไหม ก็บอก ฉันรักเธออยู่ยังไง เธอบอกเธอรู้ดีกัน ที่ดีที่สุด ตัว ไม่แล้วเธอก็ ที่รัก เข้าใจ เธอนั่นแหละที่บอกว่าฉันไม่ใช่ แล้วนี้เราจะแตก ฟ้าจะถล่มเธอจะปล่อยฉันกลับไป ก็ตอน ฉันก็ ว่ายังไงเธอบอกเธอ ดีกันไป ที่ดีที่สุด ตัว ไว้ ที่รัก ไม่เหมือนที่ ร้องกันทุกคนอ้าวเฮ้ย อ้าวอ้าวอ้าว ไม่เหมือนที่เคย ที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาไม่มีวันกลับมา อ้าว นี่ ดีกว่าเสียเวลารออะไรเธอไม่มีวันได้ ไม่มีวันได้คืน ยังไงก็ไม่มีวันได้ คืน